วันนี้ปอกส้มโอขาวใหญ่นะครับ1ลูกแล้วก็มาทานในรถก่อนกลับบ้าน ดูสีเลยครับ สีออก น้ำผึ้งเลยแหละ รสชาติหวานเข้ม อร่อยมาก กินมาตลอดว่าจะไม่กินก็ต้องกินอีกมันหวานเข้มจริงๆนี่ขนาดหน้าฝนนะครับ ดูเถอะ ผิว ไอ้ตัวกุ้งอ่ะเป็นมันเลยนะ เดี๋ยวปีหน้าก็คงทำรสชาติที่สุดยอดไว้ บริการลูกค้า ตอนนี้สั่งจองมาแต่ไม่มีของแล้วเพราะว่าเป็นรอบสุดท้ายครับ แต่ปีหน้าก็คงทำได้เยอะฉะนั้นท่านใดที่สนใจจะซื้อ ไปแจกจ่ายเพื่อนฝูงหรือไปบริโภคในบ้าน คิดว่าไม่ผิดหวังนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนอันนี้คือสำคัญก็คือปลอดสารพิษ 100% เพราะเราไม่ใช้เคมีนะครับ เราปลูกโดยระบบอินทรีย์ชีวภาพก็คือใช้น้ำหมักใช้ แร่ธาตุที่เป็นธรรมชาติมากๆเลยก็คือ หมัก ใช้ ผลผลิตมาจากพืชจากสัตว์นะครับ ก็มีน้ำหมักขี้ค้างคาว ชนิดกินแมลงน้ำหมักปลาน้ำหมักน้ำมะพร้าวโอ้หลายอย่างนะครับสารพัด ก็รวมๆกันแล้วก็ถือว่ารสชาติอร่อยวันนี้ผมชิมแล้วผมไม่ใช่ว่าจะ อวดนะครับ แต่ผมกล้าท้าแล้วนะกล้าท้าแม่กลอง ก็ลองดูแล้วกันนะครับ แล้วเราจะได้ พบกับรสชาติที่ของดีที่สุด ครับเจอกันคลิปหน้าครับ